คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เพราะว่าเสื้อเขาสวยจริงอะไรจริงค่ะคุณ นั่นก็คือเสื้อลูกไม้พิงค์ชุดที่ สามสิบสาม ลงรอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วค่ะคุณ ตอบรับดีทุกครั้งแทบไม่เหลือเลยเวลาที่ลงไปแต่ละครั้งนะคะ คือคือขายหมด อ่ะ เรามาดูคุณสมบัติรุ่นนี้นะคะ เริ่มแรกชุดที่ สามสิบสาม ลักษณะเสื้อนะคะจะเป็นคอปาดแล้วก็มีความตั้งเล็กน้อยแบบนี้เลยค่ะคุณ สวยงามนะคะ คอไม่กว้างมากนะคะ แล้วลายลูกไม้ค่ะ ลายสวยลงตัวมากๆ ผ้ามีความเงาวาวสะท้อนไฟมากๆนะคะ เนี่ยสวยมากเลยคุณ สวยงามจริงๆ แล้วแขนก็จะเป็นแขนตรงสามส่วนโปร่งๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านในของเสื้อก็จะซับด้านในให้แล้ว แล้วซับเฉพาะช่วงช่วงอกนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะ โชว์นิดหน่อยนะคะ ทำให้ดูมันไม่ตันเกินไป ส่วนซิปก็เป็นซิปข้าง มีผ่าด้านข้างให้เรียบร้อยเป็นทรงเข้ารูปทรงของพิงค์รุ่นนี้คือสวย ลงตัวจริงๆค่ะคุณ สวยงามมาก กระดุมหลังสองเมตรนะคะ มีกระดุมหลัง การมีกระดุมหลังสองเมตรเนี่ยให้แสดงให้เห็นว่าเสื้อเนี่ยจะไม่กว้างมาก เราก็ต้องถอดกระดุมแล้วถึงจะใส่ได้ใช่ไหมคะ บางรุ่นไม่มีกระดุมหลังก็แปลว่าเสื้อก็จะมีความกว้างพอสมควรนะคะ คอมันจะกว้างพอสมควร รุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่สวยแล้วขายดีมาตลอดนะคะ เรามีมาสามสี เป็นสีที่แบบโอ้ยหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ สีที่เอามาในวันนี้ เอาเริ่มเลย สีแรก สีแบบในหุ่นค่ะคุณ สีเหลืองทองผ่องอำไพขนาดนี้ค่ะ สวย สีนี้ก็ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะแล้วมันมีความโดดเด่นมากเวลาที่คุณใส่นะคะ สวยงามมากๆเหมือนกันสีนี้อยากจะแนะนำคุณคุณ สีต่อมาก็คือสีเขียวตอง สีเขียวเหนียวซับนั่นเองนะคะ สีนี้ก็สวยมากแล้วคือใส่เด่นเห็นแต่ไกลเลยนะคะ สวยจริงๆ สีนี้ก็เป็นสีอีกสีหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่มีในตู้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีสีครีม สีขาวอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็สีล่าสุดก็คือสีกลีบบัว ซึ่งเป็นสีคลาสสิกใครๆก็มีแล้วก็อยากจะมีอีกมีอีกมีอีกนะคะ เพราะว่าสีนี้ก็เข้ากับเสื้อผ้าได้เยอะใส่ไปงานต่างๆ งานมงคลได้ทุกงานเลยนะคะ แล้วความดีของเสื้อที่มีความเงาวาวนะคะ ข้อดีข้อเด่นก็คือคุณสามารถใส่ทั้งเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนก็ได้ ออกงานกลางคืนก็คือสวย เพราะว่าผ้ามันมีความเงา ส่วนออกงานกลางวันคุณก็จะดูโดดเด่นมากๆนะคะอ่ะทีนี้ไซส์เราก็จะมีไซส์อะไรนะคะ ไซส์เราก็จะเริ่มตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก เหมือนเคยนะคะ ของพิงใครใส่ไซส์ไหนก็ใส่ไซส์นั้นเป็นทรงเข้ารูปใส่แล้วสวยออกมาแบบเนี้ย <laughs> อ่ะ ราคารุ่นนี้เหมือนเคยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ รวมปลายทาง ถ้าใครโอนก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ หนึ่งวัน สองวันถึง ถ้าชอบก็ ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะดูภาพนิ่งก่อนก็ได้ มีสามสี ส่วนสีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาที่เราเคยขายก็อาจจะเหลือเป็นบางบางเบอร์นะคะ สีเทา สีส้มอิฐ หรือว่าสีดำสีขาวก็อาจจะมีแต่ต้องเช็คก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ เช็คของ pre-order ค่ะ พูดง่ายๆ pre-order อาจจะมีหรือไม่มีไม่แน่ใจนะคะ จะเช็คให้อีกที โอเคสำหรับสามสีนี้มีพร้อมส่งวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ